ป๊าด พี่น้อง เป็นตาออนซอนคักบ่ครับ หญ้าเพิ่นนะครับ บ่มีหญ้าอย่างอื่นปนเลยครับ มีแต่หญ้าแพงโกล่าล้วนๆครับพี่น้องครับ พี่น้องอยากรู้จักบ่ครับว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด ไปชมกันในคลิปเลยครับพี่น้อง
ตัดไปรอบนึงแล้วนี่
ตัดรอบนึงแล้ว
ตัดรอบนึง
ไอ้ที่เหลืองๆนี่ก็คือ
หญ้าปน
หญ้าปนนะครับพี่น้อง
ตัดไปรอบนึงแล้ว หญ้าปนก็หลาย เคิ่งต่อเคิ่งนะ บาดเฮาก็
ฉีด
ซื้อยามาฉีด
ฉีดยา
ยาอันมิก
อันมิกบ่ครับ
แม่น
หนึ่งถังต่อจักซองบ่ครับ
สามซอง
สามซอง ตอนเราไปซื้อของเขาเอิ้นเป็นกล่องบ่
แม่น
กล่องหนึ่งมี 12 ซองสิบ่ครับ
สองซอง
เป็นผงบ่ครับ หนึ่งถังต่อสามซอง
นี่แหล้ว พอเฮาฉีดแล้ว แต่ว่ารอบแรกที่เขาฉีดมันนี่ตัดซะก่อน
ตัดซะก่อน
ตัด พอตัดเบิดบาดเอายามาฉีด ซุมหญ้าปนมันสิตาย มันเป็นยาฆ่าหญ้าใบกว้าง
อ๋อ อันมิกนี่เป็นยาฆ่าหญ้าใบกว้างบ่ครับ
เพราะหญ้าแพงโกล่ามันเป็นหญ้าใบแคบ มันบ่ตาย
มันบ่ตาย
หญ้าไผ่เขียด หญ้าป้อมกุ้ง หญ้าผือ หญ้าหยังตายเบิด เห็นบ่หั่น เหลืองๆ
ไอ้ที่เหลืองๆนี่หญ้าบ่แม่นแพงโกล่าบ่ครับ ตายนี่ ซุมหญ้าใบกว้างบ่ครับ
นี่เด้แพงโกล่ามันขึ้นเขียวงาม นี่ซุมเฮาตัดมื้อหลังๆแม่นบ่ หญ้าปนบ่ขึ้นแม่นบ่
ครับ
ก็เลยบ่เห็นตาย มื้อนั้นมันตัดก่อน ซุมก็เลยเห็นตาย
แรกก็คือถ้าสิซื้อไปฉีดก็คือตัดหญ้ายาวออกก่อนบ่ครับ แล้ว
ตัดให้งัวเฮานี่ล่ะ
อ๋อ ตัดให้งัวกินเบิดแล้วก็จั่งฉีดยาอันมิกแม่นบ่ครับ ชื่อมัน แบบ อันนี้คือเพิ่นฉีดกล่องนี้นะครับ กล่องหนึ่งนี่มี 12 ซองพี่น้อง เนื้อที่กว้างปานใดครับนี่ คิดว่า
ก็สิบ่งานบ่
งานหนึ่งใส่ไปเลยนะครับ 12 ซอง
ของถังละสามซอง
ถังละสามซอง
ซองหนึ่งก็ได้สี่ถัง
ตายดีแท้ๆ แล้วผมสิพาพี่พาน้องนะครับ ไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นฉีดยาแล้วมันงามแล้วนะครับ อันนี้เด้อครับ อันปลูกอยู่นี่เด้อครับ
อันนี้หญ้าซิกแลนด์ เขาก็ปลูก ก็ทดลองปลูก เขาก็ไปเอามาปลูก
นี่แหละครับพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นฉีดยาครับ หลังจากที่เพิ่นตัดเสร็จแล้วเพิ่นก็ฉีดยาครับ มันก็สิขึ้นมางามเลยครับ หญ้าวัชพืชอย่างอื่นนะครับ บ่ว่าสิเป็นหญ้าอยู่นำไร่นำนาเฮานะครับ สิบ่ขึ้นปนเลยนะครับ พี่น้อง ประเภทหญ้าใบกว้างนะครับ อันนี้มันเป็นหญ้าใบแคบ มันก็เลยบ่ตายครับ แล้วก็เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยยูเรียครับพี่น้อง ยาวเร็ว งามเร็วนะครับ เห็นบ่พี่น้องงามคักบ่ครับ โอ้ย ผู้ฮู้จักสูตรครับ ถ้าฮู้จักสูตรนี้ผมเฮ็ดแต่โดนนะครับ เข้ามาชมแล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยนะครับเด้อ กดซับสไครบ์ให้นำด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ